อ่า
สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนนะจ้า สบายดีมื้อนี้กาแม่น้อยกำลังนัดไปเลาะตลาดมาพี่น้อง
ได้หลายอันพันแนวแล้วพี่น้องเด้อ
<laughs> ได้หลายอย่างเลยมื้อนี้ จนล้นโต๊ะล้นตั่งฮะ
สบายดีจ้าป่าลุง
ได้หมูมาในอันอันนี้ก็หกสิบพันอ่านเราขาย
ถึกเนาะเฮาก็ว่าถึกๆนะ
กะโลเออ เออได้อ่านเรา
อืมเฮาว่าหนูว่าสิแบบเป็นแสนเลยได้
นี่ก็หกสิบนี่เครื่องในมันเด้อพี่น้องนะมีครบหมดอันนี้นะซีดหมูเอาสิขัวสู่พระพรครับหมูเพิ่นมาเฮ็ดเวียกให้เด้อพี่น้องเด้อเขาจ้างเพิ่นมาขุดห้องเนาะน้องนัด
แม
แต่สิ
่น
อันอาศัยข้าวปุ้นเอาเด้อืมเอาสิตำข้าวปุ้นลวกลูกชิ้นสู่กินก่อนอุ่นท้องก่อนเด้อพี่น้อง
ตำกระปุ้น แม่น แล้วก็ซื้อหลายอย่างมา
ปลา นี่ได้นี่นี่ปลานิ่นสองโลนี่อืมท้องถอดเก็ดถอดเก็ดก็สิเบิ่งน้ำเจ้าเด้อท้องเด้อกินตำข้าวปุ้นแล้วก่อน
ทางนี้ก็ พรก็กำลังกำลังขุดห้องเด้อพี่น้องเด้อ ขุดมาฮอดนี่ไวไว
ตอนบริเวณสอง
พรสบายดีป่ะลุงแน่
สวัสดีน้องปานา
<laughs> หนาวบ่ค่ะใส่เสื้อแขนยาว
เพชรอะไรเบิ่งเด็ดมาก่อน
สิตำข้าวปุ้นเด้อจ้าไผสิเป็นคนตำแม่น้อยบ่
ข่อยสิเป็นคนเฮ็ดให้กินแหละ
แม่น้อยเพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้อง
เนี่ยบริษัทเลยเราเนาะ
อืมบ่เผ็ดปานใดดอกนี่
มาขับ
เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยนแล้วก็
บ่เอาบ่บ่เอาเข้า
เวลาเฮ็ดแล้วก็อันนั้น
นี่นี่เอาไปเทใส่น้ำไว้อันนี้นี่เอาเข้าตู้เย็นมามาโปะ
มะกอกพร้อม
อืมผักนี่เดี๋ยวเอามาล้างไว้อันหนึ่งล้างกินกับตำข้าวปุ้นอันหนึ่งอันนี้เอาเข้าไว้ไปมัดอันนี้ก็พอแล้วมันเผ็ดก็พอแล้ว
มะเผ็ดแดงค่ะเท่าไหร่สิบพันบ่
สิบพันได้เล่นบ่ใส่กระยาดอกใส่ก็ดีเลยเนาะ
มันเห็น มันเล่นน้อยในตู้เย็นเรือ
ไปเอามาไป
เรือเขาเมียนพวกนี้
เรือบ่
เรือบ่
เรือหลายอยู่เอาเอาเขาเมียน
ไปเอามาดูเบิ่งดู
เดี๋ยวไปหน่อย
เด็ดเสือเออเอามาเออ
ใส่กับน้ำเขาเมียน
เอาเอาเขาเมียนเอา
อืมเอามา เขาเมียนตัวน่ะ
ได้พักกันเอาเขาอันไหนเทเด้ออย่าเอาเข้าตู้เย็นได้นะฮะนี่นี่เขากินตำเขาพุ่นสู่เขากินก็ได้ต้นเขากันว่าเขาหิวเนาะหิวแท้ๆแล้วบังโม
อืม
เนาะนะ
แซ่บแต่ตำข้าวปุ้นเลียมือไว้แล้วแบบ
น้องพรแห้งเป็นเหอะเป็นห่างยังไงเนาะคือเป็นนั่นเนาะไปเลยแล้วก็เป็นนั่น
ล้างผักป๊าผักอัน
ล้างหลาย ซ้ำเลยทอง
ผักอันน่ะคือสิเป็นตาแซ่บกรอบๆพี่น้องเอ้ย
หนักมันบอกนี่มันซ้ำ คือมืดบ่โทรศัพท์เออบ่ได้มืดเฮ้ย
ขอบพักเด้อพี่น้อง
อ่ะ
ที่ขัวพัก ที่ขัวพักกิน สู่พรกิน
ยกกระปุ้น
เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วแล้วย้านหิวข้าว
น้ำลงล่างเออ
ก็เลย
ล่าง
ไปตลาดลงตลาดไปซื้อของกินมาเฮ็ดสู่เพิ่นกินกับแม่น้อย มันแข็งเลย เอียงเอียง
เออเอามาโลดอ่ะ
เพราะว่าเป็นสร้างแบบเขาจะแต่ง เขาจะเอาเงินเลย
บ่บอกไรก็ได้นะเออ
มันใหญ่
ไปยังไง เออตรงนั้นแหละ โอ้ยคุณ
ขี้ฝุ่นหลายหลาย ใบมันก็กินได้อ่อนแซ่บ
มีขามเก่งมาเสิร์ฟ
ลวกแล้วนะ
ลืมชื่ออันปลาแดกปลาแดงมาตำ
พระเอกอยู่หันนะเบิดหรือบ่แม่
ยังอยู่ห่างปลาเหลืองปลาแดงแซ่บพอ
แบบใดแล้วแบบเดียวกันจะเป็นผาแดงเหรอ
อืม ห้างหอกไป โลกก็ขึ้นขายดี
ลูกชิ้นนี่แซ่บเลยพี่น้องลูกชิ้นแซ่บ ผ่าแล้วก็สิลวก ผ่าครึ่ง
มัวแต่แกะห้องเรา มัวแต่แกะ
อืมหอมแล้วแล้วน่ะอืม อ่าเป็นคนเป็นคน เฮ็ดหมดก็ได้ดอก เวลาก็อยากกินบ่เลย
บ่ บ่วันไหน
ปลาอีกกันมันใหญ่คน ปลาคนอยู่อีก
บ่ใหญ่ดอก เห็นแล้ว
เออเนี่ย เออกินเป็นคำมันแซ่บ นี่มาห้อง
ผ่าใส่กันแล้วไว้เนาะ
ไอ้เจ้าคิดกินได้น่าไว้ล้างมือแล้ว อ่ะนี่เลยยิบตัวนี้ยิบ ล้างมือแล้วบ่
แล้วเขาคอยสิผ่าครึ่งนะเจ้าผ่าอันนี้เด้อเอ้ยอย่าไหลเจ้าผ่าครึ่งก็ได้ ผ่าแล้วนะเดี๋ยวก่อน
หารถ เห็นบ่อยนัดเห็นนะ
นี่แล้วก็มาเห็นมันต่อห้องเลย เดี๋ยวเห็นแล้วมา
โอ้ยสีตำเลยเด้อมะขามเปียกเขาเอาไว้คนเด้อ
มีแต่งัวเนาะ อันนี้แม่น้อยเพิ่นก็สิเริ่มยกยวกเลยเด้อจ้า
ตำตำพี่น้องไปตำข้าวปุ้นสู่อันน้องพรกับปู่เรากินเบิ่งโมดเราก็สิหิวนั่นหิวนี่เบิ่งโมดมื้อแรกแล้วก็คั่วชิ้นหมูใส่ผักนัดมื้อแรงเนาะ
โดย
เดี๋ยวโมมาซอยกันใส่มะกอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อมะกอกแซ่บๆนัวๆเด้อจ้าสองหน่วยมันจังนัว
มันจึงนัวเนาะใส่มะกอกนัวๆเด้
อู้ใส่หลาย นัวมะกอกแซ่บมะนาวเลยท้องกับมะนาวใหม่แน่หมด
มักนาวมักเล่นหยังก็ลงเรียบร้อยแม่น้อยก็เอาน้ำมะขามเปียกลงเลยมีนะพร้อมเด้อพี่น้อง จึงนัว
ปลาแดกปลาแดกท้องอยู่ห้าง
ปุ่นพี่น้องเอ้ยใส่หยังแม่น้อย
นี่ก็ใส่น้ำปลาร้าลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยโอเคน้ำตาลมาเนี่ยน้ำตาล
เอาหยังลงแม่น้อยบัดนี้
ใส่ข้าวปุ้นนั่น
ข้าวปุ้นลงเลยจ้า เป็นกอกเป็นกำลงเลย เพราะว่าหลายคนกินเนาะแซ่บกินหลายคน
อ้าว
เอาเนาะบัดนี้
แซ่บนัวพี่น้องเอ้ยแซ่บที่หนึ่งเลยลูกชิ้นลวกมาท้องอ๋อ
ทางนี้น้องทองเพิ่นก็กำลังลวกลูกชิ้นเด้อจ้าเอาเหี่ยแล้วเหี่ยแล้ว
เหี่ยบ่
นี่ลูกชิ้นลวกลูกชิ้นก่อน กินกับพี่น้อง
ได้แล้ว
ทางพ่อหวานแปลงท่อ น้องทองซับท่อเอ้ยน้องพรซับท่อซับถึกท่อ
เออห้องจะน้อยหนึ่งก็โอเคแล้วแหละ
เพราะว่าลูกชิ้นก็จะเห็ดอันนั้นมาแล้วเนาะแม่เนาะ
อ่าตัว อืมมันสุกมาแล้ว
สุกมาแล้วมีแต่มาลวกไผมันร้อนๆแล้วก็มากิน
ต้องต้องต้อง อืมแซ่บแห้งหลายพี่น้องไว้นี่
มันจึงแซ่บแซ่บแฮงบ่
แซ่บ
เรียบร้อยแล้วเนาะนี่นี่ถอกใส่จานนี่แม่
เด็กยันขนาด
เอาแล้วบ่
หาลูกศิษย์มาเทใส่ก่อน
เพเนาะ
รวม
มา
เอาลูกศิษย์ลงไข่น้ำพี่น้องมันแซ่บมันจังนัว
เรียบร้อย คลิปกินเรื่องคลิปง่ายๆเด้อจ้า ลาไปก่อนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย